ปรากฏว่ามันมีนโยบายที่มีชื่อว่า ห้าต่อหนึ่ง ของจีนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีผู้โดยสารที่เดินทางกลับเข้ามาในจีนติดโควิด สิบเก้า เขาจะลงโทษสายการบิน
พวกตั๋วเครื่องบินนะคะขาเข้าจีนมีราคาสูงขึ้น
คุณผู้ชมลองมาดูว่ามาตรการปัจจุบันถ้าหากคนจีนจะเดินทางออกนอกประเทศไปประเทศใดประเทศหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เอาละเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยละกัน
อา
ปรากฏว่ามันมีนโยบายที่มีชื่อว่า ห้าต่อหนึ่ง ของจีนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือคือภายในหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสายการบิน บินได้หนึ่งเที่ยวบิน หนึ่ง destination และหนึ่งประเทศเท่านั้น
ค่ะ
หรือบินได้เพียงสรุปง่ายๆคือหนึ่งเที่ยวต่อสัปดาห์
อืมค่ะ
คุณนินาลองคิดดูสิว่ามันน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าสายการบินก็ต้องคัดประเทศที่เซฟแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดปรากฏว่าถ้าหากมาในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศเรานะไปประเทศอื่น
ใช่ค่ะ อือฮึ
แล้วปรากฏว่าขากลับเนี่ยก็คือรับคนกลับ
ค่ะ
มีผู้โดยสารที่เดินทางกลับเข้ามาในจีนติดโควิด สิบเก้า เขาจะลงโทษสายการบิน
ค่ะ
ให้เหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เที่ยวบินต่อเดือนเท่านั้น คือจาก สี่ เที่ยวต่อเดือน
อือฮึ
จะเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียว อันนี้แล้วแต่มาตรการที่จะลงโทษ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นมาตรการที่เขาเตรียมรับเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดจะเปิดประเทศจีนเขาต้องมั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเชื้อโควิดในประเทศเขา นั่นเลยทำให้ตั๋วเครื่องบินนะคะขาเข้าจีนมีราคาสูงขึ้น
ลำบากคุณนี่นะ
เพราะว่ามันจำกัด
เป็นต้นทุน
มันจำกัดการเข้าใครจะเข้าไปเนี่ยคือต้องยอมจ่ายแพงนะคะ
เป็นต้นทุนเขา
เขาบอกจาก สองพัน หยวนต่อเที่ยวบินหรือ หนึ่งหมื่น บาทไทย
ค่ะ
เป็น สองถึงสาม แสนบาท หรือ สี่ถึงห้าหมื่น หยวนต่อเที่ยวบิน <laughs> อู้แพงมาก นี่ถ้าเกิดไม่ใช่คนมีสตุ้งสตังไปไม่ได้แล้วนะคุณฟาง
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ นี่ถือว่าเป็นภาพใหญ่แล้วก็เป็นนโยบาย
ค่ะ
ห้าต่อหนึ่ง ของจีนที่เรามองเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะ มาคิดๆนะคุณนี่นะ ไอ้ ZERO COVID มันจะยกเลิกได้เหรอ ใช่ไหม
ตอนนั้นเราต้องใช้เวลา สาม เดือนไงคะ ถ้า สาม เดือนก็ยังพอมีลุ้น แต่วันนี้จบเลยไม่ต้องพูดแล้ว
หาตลาดใหม่ทดแทนเนี่ยยังพอได้อยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามีหนทางนึงเขาก็จะมีช่องทางซอกแซกนะคุณนี่นะอย่างคาเทแปซิฟิกเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะทราบดีว่าก็คือจะบินกรุงเทพไปฮ่องกงอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ปรากฏว่าคือคาเทแปซิฟิกเนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้นโยบาย ห้าต่อหนึ่ง ของจีนนะคะ ก็จะมีเที่ยวบินจากปักกิ่งเนี่ยเข้าฮ่องกงทุกวันเลย
ค่ะ
นั่งเรือจากเซินเจิ้นเข้าฮ่องกงมาต่อเครื่องบินเข้าไทยก็ได้
อืม
นะคะ หรือจะนั่งรถจากกวางตุ้งผ่านจูไห่ข้ามสะพานมายังฮ่องกงเพื่อต่อเครื่องบินเข้าประเทศไทยก็ได้นะคะ
ค่ะ
ราคาตั๋วเครื่องบินของคาเทแปซิฟิกเส้นทางจากฮ่องกงเข้าไทยจะอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน กว่าหยวนหรือว่าประมาณ สองหมื่น บาทเมื่อสักครู่ที่เห็น
โอ้ก็ยังน้อยกว่าเมื่อสักครู่นี้นะ ถ้าใครจะไปอีกสายการบินหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าไปทางเรียกได้ว่าทางลัดแล้วกันสำหรับคาเทแปซิฟิก
อ่า
เอาช่วงนี้อาจจะสามารถดึงตลาดได้เลยนะคะคุณฟ้า
ไม่รู้นะว่าอันนี้มันแบบว่าเป็นช่องทางซอกแซกที่จะให้คนจีนเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยหรือเปล่านะคะ
มีโอกาสมีโอกาส โอ้ ค่ะ